สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ดีใจภูมิใจครับ ก็เรียนมาหลายปี ลูกเต้ายังไม่ได้บอกเลย เนี่ยตอนนี้เมียนั่งรอบัณฑิตใหม่นะ บอกว่าจะจะจัดให้บัณฑิตสักสักหน่อยหนึ่งเขาบอก
พี่หม่ำทำไมเลือกเรียนเกี่ยวกับกฎหมายอะคะ
ก็ปกครองครับ
การปกครอง
ครับรัฐศาสตร์ครับ ส่วนตัวผมชอบ ผม ว่าจะเลือกไหนก็ผมก็ชอบชอบอันนี้แหละ ชอบปกครอง แต่ก็ปกครองเมียไม่ค่อยได้หรอก
เสียระบบเลย
อันนี้
เสียระบบตัวเขาเองเขาก็ยังไม่รู้ด้วยนะเขาเพิ่งรู้หลังๆนี่นะ
ค่ะ
ว่ามึงไปทำไมกรุงเทพธนบุรีไปทำไม
เขาดูว่ามีใครที่นี่บ้างมีเด็ก
เออนึกนึกว่าจะไปสัมภาษณ์ไปงานไปอะไรพวกนั้นเขาคิดคิดอย่างนั้นไง
อ๋อแล้วตอน
ไม่รู้เลยว่า
ลูกเต้าเขายังไม่รู้รู้รู้คร่าวๆวันนี้ตรงนี้ก็เพิ่งขาหักหนึ่งนะ
ค่ะ อ๋อ
ไอ้ตกไอ้อะไรสักอย่างนึงอุบัติเหตุอยากจะเซอร์ไพรส์ลูกเต้าด้วยแหละ เออแต่ก็ คือ เห็นลูกเขาเรียนก็เลยอยากเรียนกับลูกบ้างมันจะจะได้ไม่อายลูกผมก็ผมภูมิใจมากกว่าครับที่กรุงเทพธนบุรีให้เกียรติผมครับ ผมก็มาเรียนเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์วันละสองชั่วโมงสามชั่วโมงไม่มีใครแก่เกินเรียนแล้วครับไม่มีใครแก่เกินเรียนหรอก
ทุกคนถ้าอยากพยายาม
ที่จริงแล้วผมจบกศนมันหลายปีแล้วหรอกเพิ่งไปเรียนมากๆที่นี่แหละห้าสองแล้วก็ไม่ได้เรียนอีกแล้วก็มาเรียนปีหกห้านี่แหละเราพอเราไม่ได้เรียนนานเราไม่ได้เขียนนานทีมันก็งงๆบางทีนิ้วล็อกนะ
หรือว่า ค่ะ
เวลาไอ้ทำไอ้เออใช่ปุ๊บมือมันล็อกมันเขียนเขียนมือมันล็อกไปเฉยๆบางทีเราไม่ได้เขียนบ่อย แล้วก็อ่านปกครองมั่งอ่านกฎหมายท้องถิ่นอ่านโน่นอ่านนี่ ก็เป็นคนชอบอ่านอยู่แล้วคนชอบดูอยู่แล้ว
ค่ะ
จะจะบอกว่ายากก็ยากนะเพราะบางทีมันก็มีหลายขั้นตอนมันมี หลายอันบางทีเราก็ไม่เข้าใจมันก็ค่อยศึกษาไปทีละหน่อยทีละหน่อย
มีคนช่วยแบบว่าแนะนำหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะพี่หม่ำการเลือก
ก็มีคุณจิ๊กคุณจิ๊กสิทธิโชคครับเขาก็คอยดูแลผม
อืม
เขาก็เป็นครูอาจารย์ที่เนี่ยเขาเคยเรียนที่นี่แหละเขาคอยชี้แนะ ที่หม่ำอันนี้นะแบบนี้นะแบบนี้นะแบบนี้นะ ก็มันไปตีกับเขาอ่ะคุณสิทธิโชคน่าจะสามปีสามปี
สามปีจบปริญญาตรี
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์วันละสองชั่วโมงวันละชั่วโมงครึ่งมันก็ อาจจะเป็นเรื่องของ ว่างๆด้วยด้วยแหละเพราะบางทีมันก็เอ๊ะทำอะไรดีก็เรียนดีกว่าดีกว่าอยู่เฉยๆก็ได้ได้ความรู้ไปอีกแบบนึง ก็ได้รู้ การเมืองมั่งได้รู้การปกครองท้องถิ่นมั่งอะไรมั่งพวกนี้ก็ ก็ไม่แน่นะ ก็ไม่แน่นะ
อาจจะเป็นสสท่านหนึ่งในอนาคตไหมคะ
ก็ไม่แน่อาจจะปฏิริษีอ่ะ หยอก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  หยอกหยอกหยอก
ถ้าถ้ามีคนมาทาบทามพี่หม่ำสนใจไหมเส้นทางการเมือง
หยอกหยอก ก็ก็มี ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่ทางเราก็ได้ แต่ก็ไม่แน่นะ แต่ก็ไม่แน่นะเพราะก็เคยพูดว่าไม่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 ค่อยชอบก่อนหน้านั้นน่ะเมื่อหลายปีที่มาก็เคยพูดว่าไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่พอพอบางทีแก่ตัวลงก็จะไปทำอะไรดี
อ่า
ก็ไม่แน่นะ
อ๋อแสดงว่า
อาจจะเป็นเทศหรือ อบจก็ได้นะ
อยากปกครองในส่วนไหนครับเรื่องที่อบจก่อน
<laughs> หยอกหยอกหยอก
เพราะจริงๆถ้าเกิดมีคนทับทามมาตอนนี้พี่หม่ำมีโอกาส
ก็ต้องคิดดูก่อนเหรอที่จะมีเวลาไหมล่ะเราอาจจะไม่ชำนาญเรื่องการนั่งโต๊ะตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นหรือเปล่า ใช่ไหมล่ะเราเคยรีแลกซ์แบบหน้าเซตหน้ากองอย่างเงี้ยถ้าเราไปนั่งตั้งแต่แปดโมงเช้าอย่างเงี้ยต้องไปนั่งพบปะคุยกับคนคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เราจะถนัดหรือเปล่า แต่ก็ไม่แน่นะ
อ่า
หยอกหยอกหยอก
ยอยออีกแล้วยออีกแล้ว
ในในเมื่อเรียนมาแล้วค่ะพี่หม่ำพูดถึงการอาสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ที่มีการเปลี่ยน
ใครนะ ก็ผมว่าก็ต้องดูดูกันไปละบ้านเราก็เป็นอย่างนี้แหละ มันก็มีเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนยุคเปลี่ยนรุ่นเป็นไปตามวาระของมัน แต่ก็ชอบดูนะ ก็ดูแต่ข่าวทั้งวันนะทุกช่องที่ยูดูอยู่เนี่ย จำได้หมดอ่ะ
นายกคนต่อไปนายกคนใหม่เราอยากให้แบบไหนคะอยากเจออยากได้นายกที่ยกใจแบบไหนคะ
นะ นายกสมาคมตลกหรือนายกอะไร
นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเนี่ยค่ะ
ผมว่าใครก็ได้ครับที่มาทำให้บ้านเมือง เอ่อสว่างไสวขึ้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ